มีเรื่องนึงที่การสารจำขึ้นใจเลยคือเรื่องเด็กโกงถ้าใครเปิดร้านอาหารต้องเจอพนักงานโกง
พูดไปก่อน
ก็อยากจะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel แบร์ฮัก ไหนไหนลองพูดดิ
อะไรนะ
วันนี้นะคะพี่การเสียงหายแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะน่าจะต้อง
เออหายทุกคนเสียงผมหายไปเลยตอนนี้เหลือแต่เสียงเบส
แต่ร้านที่เราตกลงว่าเราจะมากินด้วยกันนะคะเป็นร้านร้านแบบทอดเราตกลงกันมาแล้วว่าเราอยากกินซึ่งเป็นร้านที่เรามา
นี่
survey Mingle Mall เพื่อที่จะเปิดร้าน Bearhouse ใช่ปะเราก็ถามร้านไหนอร่อยร้านไหนน่ากินนะร้านไหนแนะนำใช่ปะสามสี่คนบอกว่ามาร้านนี้เราอาการก็เลยมาแล้วก็ทีมงานมาหมดเลยเว้ยแล้วทุกคนมาด้วยความที่ฝนตกไม่มีคนเลยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังเลยแต่โคตร
เด็กปิดเทอมด้วย
เด็กปิดเทอมแล้วหิวมากบ่ายสองไม่มีคนเลยนะแล้วป้าป้าวันนั้นป้านั่งฟังเพลงแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่ ป้านั่งสองคน
ก็เลยไม่ได้คาดหวังกับรสชาติเลยใช่พอเข้ามากินปุ๊บโอ้
อ่า
อร่อยมาก
ใช่ผมจำชื่อร้านไม่ได้แต่ผมตั้งชื่อร้านว่าร้านป้านั่งจ่อย
วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ามาเปิดร้านสาขา Mingle Mall ใช่ไหมก็เลยมากินร้านนี้เป็นร้านยำร้านส้มตำร้านไก่ทอดร้านคอหมูย่างที่เราชอบย่านรังสิตร้านหนึ่งเลย
ร้านลับร้านลับ
เป็นร้านลับที่
ไม่น่าพูดอ่ะ
เหนื่อย เออ ไหนๆก็ไหนๆขออินเสิร์ตร้าน Bearhouse ด้วยได้ไหม
ได้
นะอยากโชว์อยากโชว์นี่แน่
ไปเลยร้านยำป้านั่งจอยนะคะอยู่ข้างๆกับร้าน Bearhouse นะคะเดินมานิดเดียวจาก Bearhouse กับหลังหันนะคะจะเจอร้านป้าอยู่ติดห้องน้ำเลยนะคะใครเข้าห้องน้ำต้องเจอร้านยำนี้นะคะเดี๋ยวจะ insert หน้าร้านนะคะแล้วก็ใส่ชื่อที่เราตั้งให้ใส่อะ
ช่วยบอกชื่อร้านจริงๆหน่อย
ยำยำคาเฟ่ค่ะ
ยำยำคาเฟ่
อื้อหือแล้วก็ยังอยากจะกินของทอดโอ้ชีวิต
อืม
สงสารเสียงว่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หมูสามชั้นทอดนะคะทุกคน
อื้อหือเสียง
อืมน้ำจิ้มดีมาก
โอ้ย
อร่อยมาก
อืมฟังเสียงก็รู้เนอะไม่ต้องพูดว่าอร่อยอร่อยจริงๆน้ำยำดีมากอืม
อืม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เออจ้ะน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มในน้ำยำ
โอเคมันดูเป็นน้ำจิ้มแบบเผ็ดซีฟู้ดซีฟู้ดกับไอ้นี่เนาะน้ำจิ้มหวานผสมกัน
วันนี้
แกแกบรรยากาศร้านมันดูเหมือนไม่มีอะไร
แต่ว่ามีเสียงโทรศัพท์เข้า
ใช่
อ
อืม
ืม
กระเทียมอร่อยมากไก่อร่อยมาก
อร่อย
ฮะ
ชอบน้ำจิ้มชอบน้ำจิ้มร้านนี้มาก
อืม
อืมจิ้มอร่อยอ่ะพี่ทำน้ำจิ้มขายได้เลยเนาะ
ใช่ใช่พี่ทำพี่ทำขายอยู่แล้ว
อร่อย
พี่ทำขายอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีน้ำยำขายอยู่แล้วแต่ต้องสั่งขายใน ออนไลน์
เคยมีคนมาขอซื้อสูตรไหมคะพี่
มีค่ะเยอะมาก
ขายไหมพี่
พี่ไม่ได้ขายเพราะว่าพี่ไม่มีเวลาพอไม่มีเวลาก็เลยไม่ได้ไม่ได้สอนใครไม่ได้ขายสูตรใคร
อืม อ่า
อันนี้เป็นสูตรพี่เองที่ทำเองของพี่เองนะพี่คิดเมนูเองทุกอย่างเองกระเทียมเจียวน้ำจิ้มน้ำยำทุกอย่างเอง
อืม
ว้าว
พี่มีสองสาขานะสาขาธรรมศาสตร์ด้วย
อืมกระเทียมดีมาก ธรรมศาสตร์เหรอคะอยู่ตรงไหนคะพี่
อยู่ตรงยูสแควร์สอง
อืมอยู่สแควร์ของทำไมกระเทียมอร่อยขนาดนี้
อื
อร่อยมาก
ม
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก
มันดูเงียบไปใช่ไหม
อืม อืมอร่อยมาก อืมอร่อยมาก
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวอร่อยมาก เดี๋ยวเอาไปไหนอะกะ
เอาแล้วโอเคขอละคลิปนี้
นี่ คือเมนูนี้อร่อยแต่ต้องกินแบบระวังถ้าน้ำเข้าไปคำแรกอะมันมันเผ็ดกระแทกเลยอะ
อืม อืม อื
มันมีความสุขของเขา
ม
งั้นเอาถ้วยนี้ไปเลยไหม
อืม โคตรอร่อยเลยอะ ทำไมถึงลืมเปิดร้านใกล้ๆมองกรุงเทพ
อ่าดูดิทำไมเปิดร้านที่มอกรุงเทพจริงๆอ่ะอยากเปิดที่ธรรมศาสตร์ด้วยแต่ยังหาที่ลงไม่ได้เราเป็นเด็กธรรมศาสตร์เก่าที่รังสิตไงแล้วเราก็ผูกพันกับย่านรังสิตเราคิดว่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอย่างเดียวอ่ะไม่พอตอนเราเป็นนักศึกษาเราประหยัดถึงขั้นค่ารถตู้จากธรรมศาสตร์อ่ะไปฟิวเจอร์พาร์คสิบห้าบาทไปกลับสามสิบบาทคือค่าใช้จ่ายสามสิบบาทที่เราไม่อยากจ่ายเว้ยถ้าเกิดเราเปิดร้านในธรรมศาสตร์หรือในมอกรุงเทพใช่ปะลูกค้าก็จะประหยัดค่าเดินทางได้สามสิบบาทละแล้วก็ได้กินของอร่อยๆที่เขาชอบ
ไม่ต้องกระซิบ
มีคอมเมนต์หลายคนบอกว่าให้ไปเปิดที่เชียงใหม่กับมอขอนแก่น
อืม
มียังไงบ้างมีไหม
มีแววค่ะมอขอนแก่นรอเลยนะพี่รอที่อยู่ทุกคนไปบอกคือบอกใครดีวะคือ
บอกใครวะ
บอกเจ้าที่เจ้าทาง
คือคือบอกบอกผู้ติดต่อในหลาย ๆ ที่แล้วเขาบอกว่ายังไม่ถึงรอบประมูลมหาลัยรัฐใช่ปะเขาจะมีประมูลรอบปีว่าร้านค้าไหนจะได้อยู่ที่มหาลัยบ้าง
อ๋อ
อ
ซึ่งตรงนี้ที่เราเปิดเราไม่ได้เปิดในมอเราเปิดข้างนอกเป็น
ืม
Mingle Mall ข้างๆมอกรุงเทพอีกทีนึงทำให้แบบติดต่องานง่ายกว่าเหมือนติดต่อ community mall ที่นึงอะแต่ถ้าเกิดเราติดต่อมหาลัยเมื่อไหร่อะไอเนี่ยงานยากละ
อืม อ
หนึ่งคือเราไม่รู้ไม่รู้จักใครข้างในถ้าเขารู้จักเขาก็จะรู้จักกันทำเป็นธรรมเนียมทุกปีใช่ปะ
ืม อืม
บางทีติดต่อเสียดายมากตรงโรงพยาบาลจุฬา
อืม
วันนั้นอะไปติดต่อมาเดือนสิบมั้งเขาบอกว่าอ๋อเพิ่งปิดประมูลเดือนเก้าเขาประมูลกันหนึ่งปีประมูลหนึ่งครั้ง
อืม อื
แล้วบางทีสัญญามันยาวอะก็เลย
ม
เออใช่ใครเป็นกระบอกเสียงนะคะก็สามารถพูดกันได้นะคะมอขอพี่อยากไปมากมาก
อด มา
ก็บอกเสียง
กระบอกเสียงนะคะไม่พี่อาจจะไปเซ็นทรัลขอนแก่นก่อนถ้ามอขอมีนะคะทุกคนช่วยกันนะคะ อืม ประกอบประกอบจริงๆเคยกินปลากรอบแล้วมันยมปะปลากรอบที่มันล้มเข้าอ่ะมีปลากรอบคือกรอบ
อืม อืมโหอันนี้ชอบสุดเลยมะม่วงมันไม่ได้เปรี้ยวเกินด้วย
อืม เฮ้ย อืมเฮ้ยอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยมาก โอ้
อืม
วิ เหมือนกินผลไม้แบบ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นอ่ะคนสั่งเมนูนี้พี่พึ่ง
เหมือนกินชาผลไม้นุ่มชีส
โอ้ยไม่
อุ้ยอุ้ยอย่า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 ขายของตอนนี้
ไม่ต้องพูด อืม
อืม ไม่อร่อยมากไม่เคยมาร้านนี้ต้องกินเมนูนี้
อันนี้นะอันนี้นะยำข้าวโพดนะพี่ซัน
หอมมากอืมข้าวโพดเขาก็คัดมา
อ
อืมื
ม
ไหนฮะ
อร่อยน่าเครียดแบบนี้แปลว่าอร่อย
อืมรู้สึกดีที่ตัวเองเสียงแหบจะได้ไม่ต้องพูดมากกินนี่กินอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ เออว่ะไม่รู้ตัวว่ากินปลาร้าเลยปกติกินไม่ชอบกินปลาร้าเลย
พี่ซันเปิดร้านรอบๆมหาลัยมีอะไรต้องระวังมั้ง
เออต้องระวังเหรอ
อืมเป็นข้อคิดนะ
เราต้องเผื่อเผื่อก็คือช่วงปิดเทอมอ่ะจะไม่มีลูกค้าเลยแต่ลูกค้าจะน้อยมากแต่ช่วงที่เปิดเทอมนักศึกษามีพฤติกรรมอย่างหนึ่งแปดโมงเช้าถึงเที่ยงไอ้นี่ผู้จัดการร้านบอกมาเงียบกริบเงียบแบบเงียบกริบเลยนะแต่เมื่อไหร่บ่ายโมงจนกระทั่งตอนช่วงเย็นๆอ่ะมีคนเยอะมากต้องไปหัดให้ดีๆว่าแบบเอ้ยเราอาจจะต้องเปิดร้านช่วงบ่ายก็ได้อาจจะเปลี่ยนเป็นบ่ายถึงตีสองก็ได้หรือเปล่าเพราะปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของของน้องๆมหาลัย
มหาลัยไงอืมไม่ตื่นเช้าอะเนี่ย
เออไม่ตื่นเช้ากันอ่ะ
คุณอยู่มหาลัยคุณตื่นกี่โมง
หกโมง
ฮะ
โอ
ได้ไง
จ้ริง
หกโมงเช้า
เรียนกี่โมงเรียนกี่โมงเรียนกี่โมง
เออ เรียนแปดโมงเราจะลงตัวแปดโมงเพราะว่าถ้าเรียนตอนเช้าอ่ะเราเข้าหัวว่ะเราชอบเรียนหนีเพื่อนไอ้ไอ้เนี่ยข้อเสียเราคือเราเพื่อนลงอะไรเราจะลงหนีอาจารย์หนีมาคือมันมีสองเหตุผลเรื่องแรกคือถ้าอยู่กับเพื่อนอ่ะเราก็จะอยากคุยไม่อยากเรียนข้อที่สองก็คือเราอ่ะอยากเจอเพื่อนคือคณะมันเยอะมากเว้ยคนเยอะมากถ้าเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนเดียวอ่ะเราก็จะได้รู้จักแค่นี้ไงเราก็พยายามเรียนไม่เหมือนใครทำให้เราอ่ะได้รู้จักรุ่นพี่เว้ยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
Finance Director กับ Account Director ก็เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยที่แบบเคยเห็นหน้าเคยเรียนวิชาอื่นที่เราไม่ได้เรียนกับเพื่อนอ่ะเราก็ต้องเรียนกับพี่เขาอะไรเงี้ย
อืมพี่การพี่การพูดถึงงานแบบเราทำงานโอ้ยเฮีย
อ่า โอ้ยการเอ้ย
ก็อะไรนะเดี๋ยวพูดให้
พูดถึงงานเนี่ย
พูดถึงงานแล้ว
อ่ะพูดถึงงานแล้วแหละเราทำงานมาเยอะ
เราทำงานมาเยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวการพูดเสร็จเรากินหมดเลย
คนเห็นแต่ด้านประสบความสำเร็จของพวกเราแกมีเรื่องผิดพลาดหรือเรื่องที่แบบเออเอาใจเงินจริงๆคว้างๆจ่ายโง่ๆอ่ะแชร์ให้คนดูฟังบ้างไหม
พวกเราอ่ะไปซื้อ แซฟ มาใช้ใช่ป่ะ แซฟ คือระบบที่ใช้หลายๆแผนกไม่ว่าจะเป็นจัดซื้อบัญชีหรืออะไรก็ตามมันคือระบบระบบหนึ่งแล้วกันทุกคน
อืม
ว่า
รู้แล้วไง
อืม
ในการทำงาน
ในการทำงานทีนี้ก่อนหน้าจะเป็นแซฟอ่ะเราก็คิดว่ามันแพงมากไม่อยากลงทุนหลักล้านใช่ไหมเพราะตอนนั้นอ่ะมีแค่ไม่กี่สาขาแล้วก็ไปซื้อระบบตัวหนึ่งที่เป็นระบบอีกระบบหนึ่งตัวถูกแล้วไม่ยอมซื้อในไทยอีกเพราะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายในไทยอ่ะขายอยู่ประมาณสี่แสนอ่ะตัวท็อปขายอยู่สองล้านตัวรองอีกยี่ห้อหนึ่งขายอยู่สี่แสนแล้วก็ไอคนนี้แหละมันไปเจอระบบเนี้ยเหมือนกันที่ประเทศฮ่องกงแล้วราคาสองแสนถูกกว่ากันสองเท่า
ต่อราคาเหลือแสนแปด
ต่อราคาเหลือแสนแปดมันก็เลยยอมซื้อตัวถูกมาแสนแปดสุดท้ายซื้อนั่นนั่นแหละเดี๋ยวให้ทุกคนใช้กันเลยสรุปทุก
อืม ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็นงงเตะ ไอทีเราก็ไม่มีฮะไม่มีใคร support เลยเว้ย
ผมก็ใช้ไม่เป็น
รวมถึงตัวคนซื้อก็ใช้ไม่เป็นแต่รู้ว่าแสนแปดสุดท้ายก็คือประมาณครึ่งปีมั้งก็เลยยอมแพ้เลยก็ทิ้งเงินไปเลยแสนแปดแล้วคุณรู้สึกยังไงที่ตอนนั้นจังหวะที่คุณอะตัดสินใจซื้อของที่ฮ่องกง
ไม่คิดอะไรคิดว่าซื้อมาคนต้องใช้จริงๆอ่ะการใช้โปรแกรมมันมีโปรแกรมแล้วก็ user แต่ user เราอ่ะไม่มีเราก็เลย fail เวลาซื้อระบบ อี อาร์ พี ใช่ป่ะ user กับโปรแกรมประกอบกันมันถึงจะใช้ได้แต่เราซื้อโปรแกรมมาไม่มี
อ่า
ไม่มี user
user ใช้
รวมถึงตัวเองก็ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็นต่อให้ใช้เป็นก็
อืม อร่อย
โอเค
ต่อให้ใช้เป็นก็อร่อย
ต่อให้ใช้เป็นก็ตบมือข้างเดียวไม่ได้
อ่าเพราะสุดท้ายคนที่ต้องใช้คือทีมไม่ใช่ตัวเราเออ
พนักงานใช่
ใช่ซื้อระบบพวกนี้อย่าลืมด้วยว่าเขาต้อง training เราอ่าบางทีเราซื้อมาสองแสนค่า train อาจจะห้าแสน
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้ต้องระวัง
สุดท้ายพอรู้ปุ๊บใช่ปะก็รู้ตัวว่าใช้ไม่ได้ก็เราเราก็จะซื้อทีม consult ของประเทศฮ่องกงอะมาเป็น consult ให้เราบวกไปบวกมาเชี่ยเป็นล้านสุดท้ายก็เลยยอมถอยนะคะยอมทิ้งเงินไปซื้ออีกระบบหนึ่งที่ตัวเป็นตัวสองล้านมาใช้ในที่สุดมา
เออ
เมี่ยงเมี่ยง
ติ้ง เร็ววะ
เฮ้ย
มันมาจากไหน
แล้วอยู่ๆก็มี
อยู่ก็มาว่ะเมนูใหม่นะคะชาผลไม้เนื้อแท้นุ่มชีส
โคตรชอบ
อืม การกินทุกอย่างที่คนไม่มีเสียงคนจะไม่กินเผ็ดเปรี้ยวจัดหวาน
ฉันควรจะกินอะไรเฮ้ยคอเสียงมาเลย
โจ๊ก
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำเล่น
ก็มาอยู่นะ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่อง
เอ้ยงั้นฉันควรจะกินอะไร
แกคนจะกินโจ๊กกับข้าวต้ม
โจ๊กก็เผ็ดอยู่ดีอ่ะ
เพราะว่า
ใส่พริก
มาเล่าต่อเรื่องของความผิดพลาดที่อยากแชร์เรื่องเมื่อกี้มันดูไม่สลดใจเลยพี่กาน
อันนั้นน่ะสลดอีกเรื่องหนึ่งที่สลดของกระซานเคยซื้อเครื่องปั้นโมจิ
มูลค่ากี่บาท
สี่แสน
กี่เครื่อง
หกแสน
หกเลยเหรอ สี่อย่ามั่ว หกได้ไง
ฉันจ่ายเงินใบมัดจำยังอยู่เลย
เหรอ
เอาที่ห้าไหมตรงกลาง
จำไม่ได้อะซื้อมาแล้วก็จอดทิ้งไว้
ตัวนั้นอะเร็วจัดชอบโมจิมากอยากให้ลูกค้าได้กินโมจิแต่ทำยังไงคิดไม่ออกก็เลยไปซื้อเครื่องทำโมจิมาเลยแล้วก็คิดว่าอาร์
อืม
ดี เราอะก็ต้องทำให้ได้มีเครื่องจักรมาจ่อแล้วค่ะมี growth mindset จัดไงทุกอย่างเป็นไม่ได้สุดท้ายเอามาปุ๊บไส้ที่ทำได้คือถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วเขียวเป็นอะไรที่แบบที่เด็กรุ่นใหม่มันไม่กินไม่ get อะรวมถึงตัวเรายังไม่ชอบเลยเว้ยสุดท้ายก็คือไปฝากที่โรงงานเบเกอรี่ละไม่ได้ใช้แต่เขาแปะชื่ออยู่นะ Bearhouse ของ Bearhouse
คือมันอยากกินจัดๆอ่ะอยากทำโมจิไส้วิปครีมเราไม่อยากให้ใช้กำลังคนเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวจะไม่คงคุณภาพ
ใช่ไม่อยากให้แบบมาใช้มือปั้นอ่ะก็เลยซื้อเครื่องมาให้มันแบบปีนมาปู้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 เหมือนเหมือนเวลา
อืม
เฮ้ย
เวลาเวลาหมู
เออเป็นอย่างอื่นได้ไหม
มันเร็วมาก
มันเร็วมาก
อ่า
แต่ตอนนั้นลืมไปว่าไส้ที่เราได้มันจะเป็นไส้แบบหนืดๆหนักๆอ่ะซึ่งเป็นไส้ที่แบบยังหาสูตรที่มันอร่อยไม่เจอ
ใส่ถั่วเขียว
ก็ตอนเนี้ยก็เลยจอดเครื่องไว้ประมาณสองปีครึ่งแล้ว
โอ้โหเขาเรียกว่าเหมือนซื้อรถมาจอดทิ้งไว้ไม่ได้ขับ
สามปีแล้ว เออจริงๆได้รถหนึ่งคันเลยนะเสียเสียได้อยู่นะทุกวันเนี้ยคิดแค่ว่าจะรอคนมาทำสูตรให้ได้เราก็จะได้ขายเนี่ยทั่วประเทศ
อืม ไม่น่าจะมีวัน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง give up ดิเสียมาแล้ว ทำได้ทำได้
การมี growth mindset เป็นสิ่งที่ดีเว้ยแต่มีเยอะเกินก็ไม่ดี
สูตรไม่เสร็จแต่ซื้อมาแล้ว
ล้ำไงเป็นคนทำชอบทำอะไรล้ำล้
เร็วเกิน รีบพี่ตาลรีบเขาเป็นคนรีบ
เออพี่ฮันรีบพี่ฮันรีบ
ก็เหมือนนี่ไงเหมือนชาไงชาชาผลไม้อะ
ทำไมนะ
ที่ว่าสี่ปีที่แล้วรีบแบบ
รีบไป
ล้ำล้ำเลย
แต่ลูกค้าไม่งงว่ามันคืออะไรสุดท้ายก็คือพับเมนูนี้กลับไปเพราะขายออกไปละแก้วสองแก้วก็เลยต้องปิดเมนูนี้ไปนะคะจนปีนี้ได้มาออกใหม่อีกรอบนึงละ
อืมอืมอืม
มีเรื่องความเร็วอีกอันหนึ่งที่รีบไปมัดจำสาขาเว้ยคือรีบจัดมีเป้าว่าจะปิดให้ได้ปีนี้สามสิบสามสาขารีบจัดเออจะเปิดจะเปิดจะไม่ได้ปิด
เปิดจะเปิด
ปิดยอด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 
ปิด ปิดยอดปิดยอดรีบจัดวันนั้นแบบแม่งจะถึง deadline แล้วเขาส่งมาให้ดูแล้วแบบเอ๊ะมันก็สวยดีนะแบรนด์อื่นๆที่เขาบอกว่าไปอ่ะเขาก็ไปกันหมดเลยก็เลยเฮ้ยพี่ไปจองมัดจำโยนโอนแบบพร้อมเปิดละอีกสองเดือนสุดท้ายหนึ่งเดือนหลังจากนั้นไปลงหน้างานเอาถาปัดเอา interior เอาอะไรไปดูใช่ปะสุดท้ายทุกคนมองหน้ากันแล้ว
หนีไม่เอาดีกว่า
นี่เธอ เหตุผลก็คือไม่ใช่ที่ที่นั้นไม่ดีเพราะว่าผู้เช่าอ่ะเยอะใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเราส่วนมากจะเป็นครอบครัวที่ตรงนั้นเหมือน community อ่ะครอบครัวมีกำลังซื้อแต่ว่าวันๆคือห้างอาจจะร้างเลยก็ได้ไม่เหมือนที่ที่นี่คือแบบนักศึกษาเดินใช่ป่ะตรงนั้นเป็นหมู่บ้านเออ
อ๋อแต่คือเรารู้
อ่า
ใช่
อยู่แล้วป่ะเป็น
รู้อยู่แล้วแต่ไม่คิดว่า location นั้นอ่ะจะแบบ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
รถผ่านน้อยขนาดนั้นหรือหมู่บ้านหมู่บ้านขนาดนั้น
คือ Bearhouse มันจะรอดได้มันต้องอาศัยจำนวนบิลที่เยอะแต่อันนั้นอะคนเขาขายแบบ
จำนวนอะไรนะ
บิลที่เยอะ
คือ
บิน
ใบเสร็จใบเสร็จเยอะ
แบร์เฮาส์ขายแก้วละร้อยยี่สิบร้อยหนึ่งแปดสิบใช่ไหม
อ่าแต่ที่นู่นเขาขายอาหารจานละพัน
เออกลุ่มลูกค้าคนละแบบ
อ่า
คือคือ Bearhouse ร้านชานมใช่ปะแก้วละแปดสิบแปดห้าร้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะ P price มันไม่ได้แพงเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยปริมาณคนที่เยอะ
อ๋อเน้นวอลลุ่ม
ทำให้ P คูณ Q เท่ากับรายได้ P คือ price คูณ quantity
อ๋อ
เป็นเงินอ่ะทีนี้ไอเนี้ยในเมื่อ price เราไม่ได้สูงเมื่อเทียบกับบุฟเฟ่สามร้อยบิลหนึ่งสามร้อยบุฟเฟ่บิลหนึ่งเจ็ดร้อยไอนี้บิลหนึ่งแปดสิบอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความคึกคืนของคนผู้คนผ่านมาเยอะๆเข้าสู้ใช่ไหมทำให้ร้านอะอยู่รอดสุดท้ายก็เลยต้องปล่อยนะจ๊ะ
อ่าอ่า เหงาเลย
เสียมันจำเสียมันจำเท่าไหร่
อ๋อแล้วเสียเสียเหรอเสียมัดจำ
เสียเพราะเขาก็สูญเสียโอกาสในการหาผู้เช่าคนอื่นเขาจองให้ Bearhouse ไงเราก็เลยจ่ายเขาด้วยค่าเช่าจริงๆเต็มๆหนึ่งเดือน
กี่บาท
หกเจ็ด
หมื่น
เออเขาไม่คิดค่าปรับก็บุญแล้ว เราก็ได้ข้อคิดแล้วว่าจะไม่ confirm อะไรผ่านทางออนไลน์ผ่านทางมือถือแล้วถ้า location ที่ผ่านมาทั้งหมดทุกสาขานะต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆก่อน
ต้องส่งทีมไป
ต้องไปดมกลิ่นก่อนเออก็เลยตั้งใจว่าถ้ามีเวลาหรือว่าเนี่ยทุกครั้งทุก location จะมาก่อน
โหนี่ชีวิตชีวิตเราสูญเสียไปเยอะมากกับการเรียนรู้นะ
ไม่เท่าประเทศไทยหรือเปล่า
จริงๆผมก็มีนะแบบไม่รู้จะแชร์ได้ไหมพี่
นี่เออ
เรื่องเสียตังค์อะเสียตังค์ไปเลือกตั้ง
โอ้ โอ้โหเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่อืม
ขอเสิร์ฟเมนู signature ของทางร้านค่ะ
อ้าวแม่
สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you Happy
ไม่ไม่ไม่วันเกิดแม่วันเกิดแม่
แม่เกิดสามเอ็ดน้องการเกิดยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
น้องการน้องการ
อ่าแล้วเราให้แม่
อ้าว
Happy birthday to you
คู่กันเลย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 คู่เลย
Happy birthday to you
เย
เย
เอาหมายถึงว่า
้
้
อ้าว
โอ้ยเค้กน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยตัดต่อไงวะเนี่ย
ตอนแรกนะคะคิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่การแล้วก็เนื่องในวันแม่สรุปเป็นวันเกิดคุณแม่ด้วย
เออ
ก็เป็นวันดีๆนะคะอยากให้คุณแม่อวยพรกันวันช่วงนี้การเหนื่อยๆเสียงก็หาย
เดี๋ยวอวยพรแม่แทนขอให้แม่อยู่ยืนอยู่วันวันยืน
เฮ้ย อยู่กับอะไรนะ
เสียงมาเลยโอบาตาจิเหรอ
เออไอ้จักกี้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวก็หาย
แม่ก็อวยพรขอให้ลูกทั้งสองคนเลยเนาะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกิจการ
อวยพรคนดูด้วย
กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะแล้วก็ฝากคนดูด้วยนะคะขอให้คนดูที่ดู Bearhug สนับสนุน Bearhouse แล้วก็ซันสุมีความสุขความเจริญทุกคนสมปรารถนาทุกประการค่ะ
เย่
เย้ ขอบคุณนะคะคุณพ่อมีบทจะพูดไหมคะคุณพ่อ
ไม่มีบทยืนบทยืนอย่างเดียวก็เด่นละ
ไม่ว่า โอ้
อันนี้เป็นเมนูเอ่อ signature ของทางร้าน ชื่อยำยำคาเฟ่ signature ถูกไหมคะ ถูกนะคะ <laughs> feel feel แบบรวมยำ
อ่า
อ
ปูม้า
ื
ตางๆฉ่ำ
ม่ โอ้โห้
โอ
ๆทะเลทะเล
ฮะ อืม ชอบน้ำยำที่นี่เพราะฉะนั้นเราเป็นเมนูอะไรก็อีก
เฮ้ย อย่าไปอีกคนนึง
อืมเป็นไง เป็นไง
เดี๋ยวเล่าเรื่องความผิดพลาดต่อมีเรื่องนึงที่การสารจำขึ้นใจเลยคือเรื่องเด็กโกงถ้าใครเปิดร้านอาหารต้องเจอพนักงานโกง
พูดไปก่อน
แล้วก็อยากจะให้การ
กินยำกินยำมันเป็นอย่างเงี้ยมันเผ็ดนะมันทรมานนะแต่มันหยุดไม่ได้เว้ยอันนี้อร่อยมาก ไก่ย่างคลุกฝุ่นไก่ย่างข้าวคั่ว อร่อยมาก แบบอร่อยเลยกินสามชิ้นสี่ชิ้นละ เฮ้ยคุณเล่าไปดิ
เอ้าก็คุณบอกอร่อยอะ
พูดเฉย
อร่อยไม่แบ่งเหรอ
ๆอืม
คือเปิดร้านมาใช่ไหมอยู่มาวันหนึ่งรู้ว่ามีน้องคนหนึ่งในร้านโกงเงินรอบแรกก็รู้มาว่าเหมือนเขาอะเอาเงินไปใช้ก่อนและอีกวันสองวันก็เอามาคืน
อืม เอาเงินไปหมุน
เอาเงินไปหมุนตอนแรกก็จับไม่ได้เว้ยจนกระทั่งวันหนึ่งที่ audit เข้าหรือวันหนึ่งที่มีเด็กในร้านเนี่ยแหละที่หวังดีกับบริษัทมาบอก เอช อาร์ เราทำให้พวกเราก็รู้จับได้นะคะว่าน้องเขาอะโกงจริงๆวันนั้นอะเป็นวันที่เราอะคิดว่าเราควรให้โอกาสคนเว้ยเพราะว่าคนเราอะมันผิดพลาดกันได้มันอาจจะแบบชั่วคราวอะชั่วคราวอาจจะหน้ามืดชั่วคราวต้องเอาเงินไปใช้ชั่วคราวใช่ปะก็เลยให้โอกาสไม่ได้เอาผิดอะไร
แต่หน้ามืดชั่วคราวอ่ะคือน้องอ่ะมันเอาเงินไปพนันเว้ย
นอกจากจะไม่ได้เอาผิดแล้วนะให้โอกาสนะเราก็ให้ส่วนตัวให้ส่วนตัวในการกู้เพราะน้องคนเนี้ยอยู่ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวมีคนแบบทำไมเอาเราไม่มีอีกแล้วนะไอ้นั่นคือครั้งเดียวเราก็เลยให้น้องกู้ก้อนใหญ่ไปแล้วให้น้องอ่ะผ่อนรายเดือนเอาแต่สุดท้ายน้องก็ทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วสุดท้ายตอนเนี้ยน้องเขาก็ได้ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจากวันนั้นเราก็ตั้งใจเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าโกงเงินบริษัทแม้แต่บาทเดียว เราจะไม่ปราณีแล้วก็ลงโทษตามกฎบริษัท ตอนนั้นคือใจอ่อนเว้ยนอกจากจะไม่เอาผิดแล้วใช่ปะยังให้กู้อีกอืมก็เป็นข้อผิดพลาดหนึ่ง
การที่เราไม่ลงโทษคนโกงแล้วกันมันเท่ากับว่าเราดูถูกคนที่ไม่โกง
ใช่
อ่าเราตอนนี้เราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าแบบโอ้เขาท้องเลยนะ
ใช่ วันนั้นอะคือว่า เราตัดสินใจผิดเว้ยเพราะว่าการที่เราไม่ลงโทษคนคนเนี้ยแปลว่าเราอะกำลังดูถูกพนักงานที่เหลือที่เขาเป็นคนสุจริตแล้วก็ตั้งใจว่าหลังจากนั้นอะคือเราจะไม่ไม่ยกโทษให้กับคนที่ทำผิดอีกแล้ว
อืม เออ
ไม่ใช่ทำผิดเรื่องที่แบบอุ๊ยดีลงานเราผิดพลาดนะไอ้นั่นคือเรื่องปกติมากเพราะว่าเรากับกันก็ผิดพลาดหลายรอบใช่ป่ะผิดพลาดในแบบหน้ามืดตามัวเล่นการพนันแล้วโกงเงินบริษัทอะไรเงี้ยเอาเงินบริษัทไปใช้อย่างเงี้ยจะไม่มีอีกแล้วที่จะใจอ่อนนะคะพนักงานหลายคนที่รู้เรื่องเนี้ยน้องหน้าร้านนะก็คงพูดแหละว่าทำไมทานการถึงไอ้นู่นไอ้นี่นั่นทำไมถึงต้องให้ใช่ปะจริงๆก็เพราะว่าคนเนี้ยเขาอยู่ตั้งแต่วันเปิดร้านสาขาแรกของเรา ยังไม่มี เอช อาร์ ไม่มีอะไรเลยวันแรกๆเราทำงานด้วยใจเป็นครอบครัวกันเลยแต่ตอนนี้ไม่ละมีระบบบริษัทที่มันควรจะเป็น
สรุปเลยว่าจริงๆแล้วว่าการกับสารเห็นอย่างเงี้ยทำผิดพลาดเยอะมากอยากถามสารเอาเงินที่ไหนมาผิดพลาดวะเออแล้วได้บทเรียนอะไรแล้วคนดูมันจะเอาไป
เงิน เงินบริษัทเลย
adapt อะไรได้บ้าง
ไม่คือทุกครั้งอ่ะการที่ผิดครั้งแรกอ่ะมันเข้าใจไงแต่การที่ผิดซ้ำสองมันคือให้อภัยไม่ได้ซึ่งเราถือคตินี้มาโดยตลอดเรื่องเรื่องเดิมๆที่เราผิดใหญ่ๆอ่ะเหมือนชานมกระป๋องเนาะมันก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
เราเชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีเรื่องผิดพลาดในชีวิตแล้วแหละแต่เราว่าเราไม่อยากให้จมนาน
ใช่ เออเพราะโอกาสเราตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายใช่ป่ะเราก็เชื่อว่าคนเราคงไม่ได้ทำผิดแค่เรื่องเดียวครั้งเดียวหรอกมันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องเว้ยขอแค่ไม่ผิดซ้ำเดิมก็พอเออมันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ทีมงานใกล้ตัวเราจะรู้เว้ยแบบถ้าโยนโปรเจกต์อะไรใหม่ๆไปใช่ป่ะเราไม่เคยทำเขาไม่เคยทำถ้าเขาผิดพลาดเราจะไม่โทษกันถ้าเขาทำดีที่สุดแล้วเราก็จะให้อภัยเขา
อืม ฝนฝนฝนเคย
ยิ้มเลย
ยกตัวอย่างฝน
เคยเออผลเคยผิดพลาดแล้วเอาเอา
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างฝน
ไม่ไม่
ผิดพลาดใช่ไหมตอน
แล้วเราจำมาถึงวันนี้อ่ะ
จำจนถึงวันนี้เมื่อปีที่แล้วช่วงสงกรานต์ได้เนาะพี่ตาลเนาะที่เราเครียดมากเลยคือเราบริหารสต็อกยังไงไม่รู้ของซันสุอะบวมแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันบวมเราปล่อยเดือนบวมมาสามเดือนได้บวมคือสต็อกสมมุติว่าขายร้อยหนึ่งใช่ไหมแต่เรามีสต็อกห้าร้อย
ไม่มีแล้ว เยอะเกิน
ใช่แล้วเรามารู้ตัวในวันที่สต็อกบวม
มัน มันมันมันระบายไม่ทันเกือบเกือบจะติดดอยแววชานมกระป๋องมันแบบฟิวฟิวฟิวมาในหัวเราอีกนิดเดียวมันจะเป็นภาพนั้นแล้วอะ
ระบายไม่ทัน อ่าแล้วก็คำนวณมูลค่ากันว่าบวมเท่าไหร่ให้ทุกคนทายว่าเท่าไหร่
อืม
หมายถึงว่าค่า
ห้าแสน
เออค่า
พี่การยังไม่รู้นะ
ค่าสินค้าที่อยู่ในคลังอะเท่าไหร่
พี่การยังไม่รู้เหตุการณ์นี้นะ
สองล้านอะ
สองล้านน้องซีมา
อ่า
สาม
ถิง
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านเหรอ
อืม
หลักแสนหลักแสน
อุ้ยหลักแสน
เอ้ยแต่ว่าถ้ามันอีกนิดนึงจะเป็นภาพของ ชานม สิบล้าน
เขาดูถูกเรามาก
เออ เท่าไหร่
เราทำสต็อกบวมไปยี่สิบสามล้านบาท
อย่าอย่าใช้คำว่าบวมยี่สิบสามล้านคือเป็นสต็อกที่มีอยู่ on on hand on hand
เออสต็อกที่มี รอรอการขาย
รอกันปล่อยยี่สิบสามล้าน มี shelf life
ตอนนั้นก็วุ่นวายเนาะ
ว่าเราแก้ปัญหายังไงฝน
คำนวณ shelf life ว่าไอ้สินค้าที่เรามีอยู่นะตอนวันนั้นน่ะ
ยี่สิบสามล้านอะมันรอดไปถึงเดือนไหน
ใช่จะต้องขายให้หมดภายในเดือนไหนเพื่อให้สต็อกยังคงมี shelf life ที่ยังขายได้อยู่หาช่องทางที่เยอะที่สุดที่เราจะขายได้ marketing ช่วงนั้นก็คือทุกคนก็มาทำกันสิ่งนี้
Marketing Marketing แหก
จนทุกวันนี้เราก็ไม่มีสิ่งนั้นแล้วเนาะพี่ตาเนาะ
หนึ่งสิ่งที่เรา
ไม่มีผลแล้ว
ใช่ใช่ ทางแก้
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องทำซันสุแล้วไง
ทางแก้ปัญหาของเราก็คือเอาฝนออกจากงานนี้ ไม่คือเราอะต้องยอมรับเว้ยว่าน้องอะมันมาในตำแหน่ง sales
sales modern trade ตอนนั้น
modern trade คือแค่เรียกว่าทำเอกสารอะ
อืมใช่ใช่
ถูกไหมแล้ววันวันหนึ่งที่มันเติบโตขึ้นแล้วแล้วมันมีตำแหน่งว่างแล้วเราก็ไม่อยากหาใหม่แล้วเราเห็นว่ามันมีความสามารถแต่ไม่มีประสบการณ์ไอ้นี่ฟังดีเลยนะเราก็เลยถือโอกาสว่าเฮ้ยลองเลยเออสุดท้ายก็คือปล่อยเกียร์ว่างเยอะไปหน่อยแล้วเราต้องเหยียบเบรกละวันที่เหยียบเบรกอ่ะก็คือมารู้ตัวว่ามันมีเท่านั้นแหละแต่สิ่งที่เราแก้ปัญหาก็คือหนึ่งเจรจากับโรงงานก่อนเลยว่าหยุดผลิตเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เบรกก็คือมันจะมาเรื่อยๆเริ่มระบายเริ่ม marketing เยอะขึ้นจนสุดท้ายก็คือเคลียร์ทันที่สำคัญ partner ที่น่ารักก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นเขาช่วยด้วยปกติอาจจะ shelf life ประมาณนี้ก็ยื่นผ่อนผันยื่นอะไรไปแต่ก็มีแผนการตลาดไปให้เขานะว่าการที่เขาผ่อนผันอย่างเงี้ยแล้วเขาจะได้อะไรกลับมาโน่นนี่โน่นนั่นสุดท้ายพวกเราก็รอดจากวิกฤตนั้นมาได้ทางแก้ปัญหาเราก็คือเอาฝนออกจากงานนี้เร็วอย่างเดียวที่สุดแล้วก็ให้ฝนดูดูอย่างอื่นแทนที่เขาถนัดก็งานบางงานมันก็เป็นข้อคิดเราเนาะว่ามันต้องใช้คนที่มีประสบการณ์จริงๆแต่งานบางงานคือสามารถลองผิดลองถูกได้แต่เราอาจจะแบบให้พลังโดยที่เราไม่รู้ว่าเอ้ยไอ้นี้แม่งให้ให้เยอะเกินไปถูกไหมสุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเราผิดพลาดที่เราแชร์นะวันนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายแน่นอน <laughs> เราบอกเลยมันก็จะมีเรื่อยๆเว้ยแล้วเราคิดว่าอันไหนที่เป็นประโยชน์เป็นข้อคิดให้กับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจหรือคนที่อยากมีธุรกิจเผื่อเขาฟังวันนึงเขาจะได้เอ๊ะไอ้นี้ต้องระวังนะเอ๊ะไอ้นั้นต้องระวังนะอย่าเหมือนพี่ซานพี่การวันนั้นนะอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าสิ่งที่เราเคยผ่านมาทุกคนไม่จำเป็นต้องเสียค่าบทเรียนเหมือนกับเราเนาะเขาอาจจะมารู้ดูเราแล้วเขาก็ไม่ต้องเสียตามเราก็ได้นะคะทุกคนที่สำคัญบทเรียนสุขภาพนะคะคนนี้ดูเป็นตัวอย่างเขาต้องรักษาสุขภาพแล้วเขาต้องเข้าขั้นแบบวิกฤตแล้ว
เขาอุตส่าห์มีความสุขในการได้หยุดพัก
กินอาหาร
ในโรงพยาบาล สามวันเท่านั้นแหละ
ผมรู้วิธีรวยทางลัดเดี๋ยวผมทำประกันชีวิตเยอะๆ
ไม่คือแกคลิปนี้ออกไปไม่มีใครทำให้แกแล้วแหละเราว่านะ
เวลาคนเราผิดพลาดเนี่ยอย่าไปซ้ำเติมชาวบ้านเขา
เออ
เออเราให้อภัยแล้วก็เราก็เข้าใจเขาเพราะความผิดพลาดนั้นอ่ะวันหนึ่งเราอาจจะผิดพลาดก็ได้ถ้าเราซ้ำเติมชาวบ้านเขาเยอะใช่ไหมเราจะเป็นคนที่ไม่กล้าผิดพลาดเลย
จริง เออ
แล้วเราจะให้อภัยตัวเองไม่ได้เวลาเราผิดพลาดจริงๆ
ใครอยู่มอกรุงเทพนะคะอย่าลืมแวะ Mingle Mall นะคะมีร้าน Bearhouse แล้วก็ร้านยำยำคาเฟ่ที่อยู่ร้านข้างๆ Bearhouse นะคะอร่อยมากร้านยำร้านนี้ต้องสั่งเมนูมะม่วงประกอบ
ร้านยำป้านั่งหงอย
นี่เจ้าของร้านอยู่นี
อ๋อเดี๋ยวของอ่ยู่
กัน <laughs> ไม่หงอยแล้วหลังจากคลิปออกไปคนเยอะป้าจะอยู่ในครัวอย่างเดียวนะคะเออทุกคนอย่าลืมนะคะมา Mingle Mall ต้องแวะร้าน Bearhouse แล้วก็ร้านยำยำคาเฟ่นะคะอร่อยจริงๆ no sponsor ดีมากมะม่วงประกอบทุกคนต้องกินเมนูนี้แล้วก็เมนูอื่นๆอีกอร่อยหมดเลยแต่อันเนี้ยคือสิ่งที่ชอบที่สุด
จะ ไม่ใช่อร่อยที่สุดอันนี้อร่อยที่สุด
อ้าวไปไหนอะ
ก็มันอร่อยจนมันกินคนเดียวเลย
ใช่
กินหมดอยู่คน
เอาไหมเอาซ้อมมาพี่คะ โอเคบ๊ายบาย แฮ่